อ้าวอ้วนอย่างนี้ทำยังไงเนี่ย เอา เอา เอาสู้ๆนะ ขึ้นยังไง ฮะ อะไร ขึ้นยังไง เอาสู้ๆนะ ขึ้นได้ไหม สู้ๆสู้ๆตัวอ้วนตัวอ้วน ตัวอ้วนสู้ๆนะ เอาสิเอาตัวบิ๊กตัวสิ สู้ๆทำยังไง ทำยังไง สู้สู้ สู้ สู้สู้ พลิกตัวไม่ได้ <laughs> พลิกตัวไม่ได้ใช่ไหม หนูอ้วนใช่ไหม ฮะ
หน้ามา